นี่คือแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่เหมือนยกญี่ปุ่นมาไว้ที่มหาสารคาม อาณาจักรที่เที่ยวที่กินและที่พักครบจบในที่เดียวที่นี่ข้าวหอมลอมฟางบ้านหนองปลิงอำเภอเมืองมหาสารคามเช็คอินถ่ายรูปแห่งใหม่ที่ต้องห้ามพลาดกับการตกแต่งผสมผสานสไตล์ญี่ปุ่นให้เข้ากับท้องทุ่งและฟาร์มสเตย์ท่ามกลางธรรมชาติสวนดอกไม้และบรรยากาศดีๆริมน้ำเหมาะแก่การมาพักผ่อนหย่อนใจพาครอบครัวมาทำกิจกรรมสนุกๆมากมาย
ที่ จุด
ทั้งปั่นเรือเป็ดพายเรือกระด้งและไฮไลท์คือขับรถไฟฟ้า3ล้อวู้สนุกมาก มีโซนคาเฟ่ที่ครบจบทั้งเครื่องดื่มเบเกอรี่อาหารไทยอีสานอาหารตามสั่งของหวานและของทานเล่น signature ปลาทอดสมุนไพรข้าวหอมลอมฟางตำถาดทะเลรวมยำวุ้นเส้นโบราณและต้มยำผัวเก่าต้องมาลอง แถมมีที่พักติดริมน้ำ8หลังสีสันสดใสสไตล์ฟาร์มสเตย์เริ่มต้นแค่500 ห้องพักสะอาดพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานครบครัน และยังเป็นแหล่งเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ปลูกพืชผักสวนครัวอีกด้วย เปิดทุกวัน 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มรอช้าไม่ได้แล้วปักหมุดแล้วตามมาเที่ยวกัน